สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนมกราคม 2564 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ จะมีเรื่องของโอกาสหรือการขยับขยายนะคะ ในเรื่องของการงานนะ หรือมีโชคนะคะ เกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ เข้ามาหานะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีคือเข้ามานะทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎเกิดความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโอกาส มีการเปลี่ยนแปลง มีข่าวดี มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่ราชาเหรียญนะคะ เป็นไพ่การเงินนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะตำแหน่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ นะเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนทำให้มีโอกาสที่มากขึ้น ไพ่หนึ่งดาบอาจจะมีการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการทำงาน มีการพูดคุย มีเรื่องของการเจรจา มีข้อตกลง รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะ หรือมีการไปอบรมงานไปสัมมนางานนะคะ หรือในตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ หรือคนรักซึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ซึ่งก็ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกัน ไพ่นักมายากลนะคะ มีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น โดยเฉพาะนะคะ ในตำแหน่งของบุตรหลานบริวาร หน้าที่จะเข้ามานำข่าวดีให้ หรือมีเรื่องของโอกาสต่างๆ เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ไพ่ห้าไม้นะคะ ตำแหน่งที่ต้องรอบคอบนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ตำแหน่งนี้ก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เรื่องของปัญหาเนี่ยทำให้เรื่องของธุรกิจการงานติดขัดหรือเกิดความล่าช้าได้นะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เป็นเดือนที่นะคะในเรื่องของ การใช้ชีวิตเนี่ยยังมีความสบายใจนะคะ โดยเฉพาะคนรักหรือคนใกล้ชิดเนี่ย หรือคนในครอบครัวอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนนะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสบายใจ หรือสามารถที่จะควบคุมนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ไพ่อัศวินถ้วยนะ จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้นทั้งใกล้และไกล รวมถึงเพื่อนนะคะ อาจจะนำข่าวดีนะ ในเรื่องของการทำงานมาให้ ซึ่งเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกัน เป็นไพ่กัลยาณมิตร เมื่อปรากฏไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือมีข่าวดีในทุกๆด้านนะคะ แต่ต้องรู้จักกระชับความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าเพื่อนอาจจะเข้ามานะคะ นำข่าวดีมาให้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็อาจจะเข้ามาจู้จี้จุกจิกบ้างแหละ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ รู้สึกเกิดความไม่สบายใจ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ ไพ่3เหรียญและไพ่10ถ้วยนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎก็มีความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องของความคิดที่จะขยับขยายสำนักงานร้านค้า หรือขยับขยายบ้านอยู่อาศัย หรืออาจจะพูดคุยกันนะ ที่จะซื้อบ้านนะคะ หรือว่าพูดคุยกันว่าในอนาคตจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน โดยอาจจะวางแผนเอาไว้ว่า 3 เดือน และอีก 3 เดือนข้างหน้านี่อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือมีงานมงคลเกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็ไพ่1ถ้วย คือการปรับเปลี่ยนจะเข้ามานะ คือบางคนที่เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือมีเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการเจรจาธุรกิจการงานนะคะ หรือธุรกิจก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งนะคะ หรือทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหว บางคนก็ปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าปรับปรุงร้านค้าสำนักงาน ทำให้มีเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดการเริ่มต้นเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ฉะนั้นถ้ามองไพ่โดยรวมของคนที่เกิดราศีกรกฎเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะ อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ออกมาค่อนข้างมาก คือมีอยู่4ใบไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ไพ่เดอะซัน ไพ่นักมายากล และก็ไพ่เทมเพลนและเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนไหวหรือการเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยจะนำไปสู่โอกาสนะคะ หรือว่านำไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จนะ หรือว่าชื่อเสียงสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ แต่ถ้ามีไพ่ที่เป็นเสียหายเนี่ยก็จะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือไพ่5ไม้ ซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาการทำงานหรือความขัดแย้ง ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ฉะนั้นมองว่าตำแหน่งอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เป็นปัญหาระยะสั้นด้วย คิดว่าน่าที่จะมีการปรับความคิด แล้วก็ทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎน่ะยังมีโอกาสที่ดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะ มีเรื่องของการเจรจา หรือมีเรื่องของการเดินทาง หรือมีโอกาสนะคะ ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมกราคม ธุรกิจการงานนะมีการขยับขยายนะคะ มีเรื่องของการเคลื่อนไหว หรือมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ มีความโดดเด่น แล้วก็มีข่าวดีมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพื่อนนะคะอาจจะนำข่าวดีมาให้นะคะ หรือว่าธุรกิจการงานนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ธุรกิจการงานก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็มีเรื่องของผลตอบรับนะคะ ซึ่งปรากฏออกมาด้วยนะคะในช่วงนี้ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดหรือความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะปัญหาหรือความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาหรือมีการเจรจานะคะ ที่ยังนะคะทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะล่าช้านะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่าง แต่ว่าปัญหาก็จะเป็นแค่ปัญหาระยะสั้นเท่านั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนำไปสู่ในเรื่องของการพูดคุยนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆ กับคนที่เกิดราศีกรกฎแน่นอน ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้การทำงานยังส่งผลในด้านดี สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือควบคุมเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังเรื่องของผลที่มาจากการกระทำ ลดทิฐิ ลดความดื้อรั้นลง ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย จะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ จะมีความราบรื่น แล้วก็ส่งผลในด้านดียิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่3ดาบนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนระมัดระวังปัญหาหรือความขัดแย้ง ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นต้องรอบคอบนะ และไพ่ดาบเนี่ยเป็นอิทธิพลของไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ต้องควบคุมให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ น่าที่จะมีเรื่องของรายได้ที่ดีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมกราคมไพ่ราชาเหรียญและไพ่สามเหรียญเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของรายได้เข้ามาหมุนเวียน โดยเฉพาะในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเงินนะ หรือเข้ามาสนับสนุน หรือเข้ามาทำให้เกิดการลงทุนนะคะ มีเรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่องนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของรายได้นะคะ ยังเป็นการเงินที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง หรือมีเรื่องของการพูดคุย มีเรื่องของรายได้พิเศษนะคะ หรือมีเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่ปีศาจนะคะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่าย นะคะ ก็คือจะมีทั้งเรื่องของรายรับ แล้วก็เรื่องของรายจ่ายนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะคะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังหรือตรวจสอบเอกสารด้านการเงินให้ดี แล้วก็อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพนันหรืออบายมุขเด็ดขาดนะคะ ถ้ามีเรื่องของรายได้ลับๆ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้พบรักจากการเดินทาง นะคะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายรวมถึงคนเก่าๆนะคะอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักฉะนั้นมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะ ได้พัฒนานะคะหรือมีเรื่องของการพูดคุยมีการเริ่มต้นในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะหรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าความสัมพันธ์รักอาจจะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้หรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างรวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของความรักที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่แต่ก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันทำให้เรื่องของความรักนะคะมีความสุขและก็มีความลงตัว รวมถึงอาจจะมีการพูดคุยกันนะคะวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่คืออาจจะมีความคิดที่จะแต่งงานแหละวางแผนแต่งงานแน่นอนนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะที่จะมีเรื่องของการซื้อบ้านหรือขยับขยายในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะหรือมีความคิดนะคะที่จะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแหละซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเกิดความลงตัวที่สุดนะคะฉะนั้นมองว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็พยายามพูดคุยกันนะคะให้มากๆแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยหรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ในเรื่องของการคบหาแหละหรือในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะก็ยังไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็จะมีการพูดคุยกันนะคะในทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่จะส่งผลนะที่ดีนะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่7ไม้นะคะสำหรับคนโสดก็มีโอกาสพบรักจากการทำงานนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาให้ได้พัฒนาส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็อาจจะต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันหรือหาเวลาใกล้ชิดกันสักนิดนึงนะคะจะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขแล้วก็มีความลงตัวมากขึ้นต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะขอให้ระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร อาหารเป็นพิษแบบนี้นะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะอาจจะมีปัญหา มีอาการอักเสบในลำไส้แหละนะคะแล้วก็มีเรื่องของอาการอ่อนเพลียอันนี้ต้องระมัดระวัง ต้องดูแลสุขภาพในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะหรือว่าเรื่องของอาหารการกินนี่ต้องควบคุม มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะฉะนั้นสุขภาพร่างกายต้องดูแลให้ดีเพราะไพ่กงล้อนะคะแห่งโชคชะตาและไพ่เดอะซันเนี่ยรวมถึงนะคะในเรื่องของไพ่แชมเพลนเนี่ยนะคะก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิสนธิอยู่แล้วนะคะฉะนั้นโอกาสที่จะมีการตั้งครรภ์เนี่ยหน้าที่จะเกิดขึ้นนะฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะระมัดระวังนะคะ ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะอันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วย ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่ความยุติธรรมไพ่ใบนี้สุขภาพร่างกายยังดูแลหรือยังแข็งแรงอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แข็งแรงนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องรอบคอบจริงๆก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็อาการท้องอืดนะคะแล้วก็ช่องท้องแหละกระเพาะอาหารรวมถึงมีปัญหาเป็นผื่นคันผิวหนังอักเสบนะคะซึ่งอาจจะ ทำให้เรื่องของสุขภาพด้านนี้เกิดขึ้นฉะนั้นก็ดูแลคือลดความเครียดลงพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการนะสุขภาพร่างกายก็จะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันอาทิตย์เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆการทำงานจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะขยับขยายหรือมีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือมีข่าวมาจากทางไกลหรือธุรกิจก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งการเดินทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะหรือธุรกิจด้านยานพาหนะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ส่งผลในด้านดีไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านไหนนะคะการทำงานก็จะเกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขยายส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเป็นรายได้ที่ดีมากๆจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่ดีรวมถึงบางคนอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างคือซื้อที่ดินนะหรือว่าอาจจะซื้อรถหรือซื้อยานพาหนะนะคะซึ่งจะทำให้เรื่องของการเงินนะคะก็ยังเข้ามานะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางนะคะหรือพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะจะมีความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาได้พัฒนารวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็จะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการช่วยเหลือกันนะจะมีการทำให้เรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันจันทร์นะคะการทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่เกิดความล่าช้า นะคะหรือการเจรจาด้านธุรกิจการงานนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงมันจะมีปัญหาบางอย่างนะคะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะอาจจะ เป็นปัญหาระยะสั้นนะคะ ฉะนั้นขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อน ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นยังต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี บางคนเนี่ยนะคืองานมันมีความล่าช้ามันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หรือมีเรื่องของการต่อเติม การซ่อมแซมก็มีค่าใช้จ่าย หรืออาจจะมีปัญหาด้านผลประโยชน์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้การเงินเนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็คู่ครองคนรักเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือ หรือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาด้านการงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎวันอังคารเป็นเดือนที่ดีมากๆ การทำงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าคืองานหรือการลงทุนนะคะ มีความสำเร็จนะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีความโดดเด่นมากๆ ผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุน เข้ามาให้การช่วยเหลือหรือว่าคนที่มีฐานะการเงินดีๆนะคะ เข้ามาสนับสนุนด้านการทำงาน แล้วก็ทำให้เกิดการลงทุนที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ มีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ จะพบรักกับคนที่มีฐานะการงานการเงินที่ดีมากๆนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาคู่ครองคนรักจะเข้ามาช่วยเหลือ หรือเข้ามาสนับสนุนด้านการงาน การลงทุน แล้วก็เข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันพุธเป็นเดือนที่การทำงานจะมีความราบรื่นมีความสบายใจนะส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนนะในเรื่องของการทำธุรกิจ และก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือการขยับขยายผลิตภัณฑ์ไปต่างถิ่นต่างชาติอย่างนี้นะคะ ก็คือจะได้รับผลด้านดีในเรื่องของการทำงาน ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักแน่นอน อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีมีเรื่องของการเดินทางนะคะทำให้เรื่องของความรักมีความสุข แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้น คนที่เกิดราศีกรกฎวันพฤหัสบดีนะคะ การทำงานยังมีโอกาสที่ดีนะคะ เพื่อนอาจจะนำข่าวในเรื่องของการทำงานมาให้ แต่ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ต้องรู้จักพึงพอใจนะคะ กับสถานการณ์ด้านการทำงานที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าการทำงานอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะถูกจู้จี้จุกจิกในเรื่องของการทำธุรกิจบ้าง ขอให้ใส่ใจนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน เน้นในเรื่องของการบริการ จะเกิดโอกาสที่ดีนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้นะคะ ยังคล่องตัวหรือยังราบรื่นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนปรากฏขึ้นนะคะ แต่การเงินก็ยังได้รับการช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของความรักดีๆเข้ามาให้ได้พัฒนา หรือคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดแล้วยังเลือกอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีความสัมพันธ์ที่จืดจาง ความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจ หรือต้องระมัดระวังนะคะ คือความจู้จี้จุกจิกที่มีมากจนเกินไปอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เกิดความเบื่อหน่าย และคนรักนะคะอาจจะนอกใจได้ ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย คนที่เกิดราศีกรกฎวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ การทำงานนะคะจะได้รับโอกาสจะมีเรื่องของการพูดคุยนะคะ หรือได้รับการสนับสนุนด้านการทำงานนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ส่วนคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็มีลูกค้าประจำ รวมถึงธุรกิจการงานยังเกิดสภาพคล่องตัวนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการขยับขยายสำนักงานร้านค้านะคะ หรือมีคนเข้ามาติดต่อธุรกิจนะคะ ก็ส่งผลในด้านดีมากๆ คนที่ว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานนะ จะเกิดโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่การเงินมีสภาพคล่องนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากงาน มาจากการลงทุน หรืออาจจะมีเรื่องของรายได้พิเศษเกิดขึ้น ฉะนั้นมองว่าการเงินส่งผลในด้านดี บางคนก็มีความคิดที่จะซื้อบ้านนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ จะเป็นความรักแท้นะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดี มีงานมงคล มีการพูดคุยกันนะคะ มีการวางแผนกันนะคะ ที่จะมีธุรกิจแหละ หรือใช้ชีวิตร่วมกัน คือมอง3เหรียญเนี่ย คืออาจจะบางคนที่วางแผนไว้3เดือน 3 เดือนนี่อาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะ หรือบางคนก็อาจจะวางไว้ว่าอีก3ปีอะนะคะ คือให้ซื้อบ้านที่เรียบร้อยซะก่อนนะคะ ให้มีความมั่นคงมากขึ้น ก็อีก3ปีจะแต่งงานแน่นอน หรือมีลูกแน่นอนแบบนี้นะ ก็เป็นเรื่องของการพูดคุยกัน แล้วก็ส่งผลด้านดีนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎวันเสาร์เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะ เปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือมีการเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายสำนักงานร้านค้านะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น คือเป็นเดือนที่ชีพจรลงเท้านะ รวมถึงธุรกิจการงานอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารหรือการเจรจานะคะ ซึ่งหน้าที่จะทำให้ธุรกิจการงานหรือการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยนำไปสู่ในเรื่องของโอกาส หรือการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ที่ดีมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการหมุนเงินค่อนข้างมาก แต่จะมีสภาพคล่องตัวนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนเพิ่มนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามา ก็จะทำให้เรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังเกิดสภาพที่ดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้ว เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการ ได้เริ่มต้นความรัก คือบางคนที่พบรักจากการเดินทางนะ พบรักจากการติดต่องาน พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือบางคนเนี่ย ไปติดต่อเจรจาธุรกิจเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปนั่งในร้านอาหารแบบเนี้ย ไปดื่มกาแฟไปอะไรเงี้ย ก็ไปเจอคนที่ถูกใจแบบนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะไปพบในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ แล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักอาจจะห่างๆกันนะ แต่ว่าในช่วงเดือนนี้จะกลับมานะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะนะคะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสนะ ที่จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้น สามีภรรยานะคะ ถ้ามีความคิดนะคะ ที่อยากจะตั้งครรภ์เดือนนี้เหมาะ เดือนนี้จะมีเรื่องของโอกาสที่จะสามารถตั้งครรภ์ได้สำเร็จ เพราะมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิสนธินะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการใช้ชีวิตรักชีวิตคู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอให้พยายามเต็มที่นะคะ จะได้สมหวังนะคะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์สักทีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลนะคะ สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่การทำงานยังมีโอกาสหรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความเครียด หรือมีเรื่องของแรงกดดันเกิดขึ้นบ้าง แต่ธุรกิจการงานนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการเน้นบริการหรือการใช้หัวใจในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ใช้ความอดทนมากๆนะคะ ธุรกิจการงานนะจะมีเรื่องของผลงานนะคะ ที่โดดเด่นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่ต้องรอบคอบสักนิดนึง เป็นเดือนที่จะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย รวมถึงอาจจะถูกทรยศหักหลังหรือมีเรื่องของการเงินที่ถูกบังคับนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดี ถ้าไม่รู้จักระมัดระวังอาจจะเดือดร้อนได้ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามา คือบางคนเนี่ยถูกผู้ใหญ่บังคับนะ หรือถูกคุมถุงชนนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับคนโสดนะ ก็จะมีคนเข้ามานั่นแหละพูดคุยหรือว่ามีเรื่องของโอกาสในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ซึ่งน่าที่จะทำให้คนโสดนะคะ ยังมีโชคเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรืออึดอัดในเรื่องของความรักนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ รวมถึงคู่ครองคนรักอาจจะกำลังน้อยใจอยู่ ฉะนั้นต้องกลับไปใส่ใจกันพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมีความสมบูรณ์แล้วนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้น วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ